สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอเข็มทิศค่ะวันนี้แม่หมอขอมาทำคลิปนะคะในหัวข้อเรื่องที่ว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในไม่เกิน ยี่สิบ วันต่อจากนี้คือเรื่องอะไรบ้างนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะแปลว่าเราต้องมีวาระบุญสัมพันธ์กันและนี่คือข้อความหรือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งถึงคุณค่ะวันนี้นะคะแม่หมอได้ไพ่มาใหม่นะก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะเป็นไพ่ที่สวยมากๆเลยนะแล้วก็ขอบเป็นสีทองด้วยนะคะเป็นความมงคลด้วยนะคะโอเคอ่ะส่วนใครอาจจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถคลิกได้ตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะกดแอดได้ตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะโอเคเรามาดูกันซิว่าข่าวดีที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างในช่วงไม่เกินยี่สิบวันต่อจากนี้นะ สิ่งหนึ่งเลยค่ะไพ่บอกว่าในเรื่องราวต่างๆที่คุณกำลังพยายามหรือตั้งใจทำในทุกสิ่งทุกอย่างจะมีผลสำเร็จค่ะหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่ได้ทำสิ่งใหม่ๆหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นระยะเวลานานแล้วความสำเร็จจะเริ่มเห็นผลค่ะใครรออะไรอยู่มีเกณฑ์จะได้สมหวังและสำเร็จตามนั้นนะในเรื่องงานในเรื่องเงินในเรื่องของการเรียนหรือการสอบแข่งขันหรือใดๆมีเกณฑ์ของการสำเร็จค่ะต่อมานะคะ มีหลายคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่มีเกณฑ์จะได้รับเกี่ยวกับของที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะเช่นโทรศัพท์ iPad คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรืออะไรที่ออกมาใหม่ๆ gadget ใหม่ๆหรือสิ่งที่เหมือนแบบว่าเอ่อออกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะออกใหม่ในช่วงนี้ที่ทันสมัยล้ำสมัยมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนนะคะมาดูใบต่อมาทุกคนจะได้อะไรในข่าวดีนั้นนะคะ หลายคนนะคะจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะคำขอพรคำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบนะคะมอบค่ะมอบพรอันประเสริฐหรือมอบผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณขอพรไว้นะคะให้คุณนะคุณจะสุขสมหวังคุณจะได้สมปรารถนาตามสิ่งที่คุณขอพรไว้กับครูบาอาจารย์ในเร็วๆวันนี้ค่ะอ่ะมาดูซิใบสุดท้ายสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับคือโชคลาภค่ะใบนี้คือความฟุกฟุกโชคลอยลาภลอยความที่ได้อะไรมาโดยไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันนะเพราะฉะนั้นหลายคนที่ดูคลิปนี้มีเกณฑ์ค่ะข่าวดีที่คุณจะได้รับจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเงินทองวาสนาหรือสิ่งที่คุณรอคอยอยู่หรือสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้เป็นความเซอร์ไพรส์ต่างๆไม่แน่คุณอาจจะได้รับของฝากหรือได้รับอะไรที่มีราคาค่อนข้างแพงหรือว่าบางคนก็จะมีเกณฑ์ได้ลอตเตอรี่เสี่ยงโชคได้รับได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคหรือใดๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาเลยคิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออวยพรให้คุณได้รับเรื่องราวดีๆและก็สิ่งดีๆต่อจากนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ